เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้ห่างหายกันมาเกือบ1ิบกว่าปีส5บหปีโดยประมาณแล้วก็มาเจอกันอีกที<ม>ก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆหายกันไปนานเลยแล้วก็มาเจอกันอีกทีนึงก็ตอนนั้นสอะเอารถเสียพอดีคะ่ะก็รถเข้าศูนย์ฮอนด้าพอเจอกันก็ติดต่อกันมาก็คุยกันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ สิบกว่าปีได้ค่ะตั้งแต่ตอนนั้นป .6 ก็ตอนนี้จบเรียนจบมหาหลัยทำงานแล้วอะค่ะก็คบหาดูใจกันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีนะครับจริงใจแล้วก็เขาทําให้เรามีความสุข เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับที่ผ่านเขาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมนะครับ mm. เขาทาให้ผมมีความสุขแล้วก็ผมก็รู้สึกอบอุ่น mm. เมื่ออยู่ใกล้เขานะครับทำาทำให้ผมมีความสุขมาก mm. ก็เลยเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตของผมตลอดระยะเวลา10ปีที่คบกันมา mm. ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมากแล้วก็อยากจะบอกพี่เอว่าสนักพี่เอมากนะคะขอบคุณมากค่ะ for a thing